<coughs> สวัสดีจ้ามาดามจอยฟังมาตั้งนานแล้วท่านมีเจตนาดีนะ อ้าวตั้งใจตั้งใจตั้งจิตดีๆ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจตั้งจิตเบิกบุญเบิกบุญเบิกบารมี เออ อ้าว ปู่จะหมดล้มแล้วส่งพลังเต็มที่
โอ
<laughs> ปล่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปล่อยออกมาลูก ปล่อยออกมาลูก
ขอบคุณ
เออคำสาปของแม่โสมาน่ะ มันเป็นเฉพาะบุคคล เฉพาะพื้นที่ ถ้าเราเป็นลูกหลาน นะครับ เป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่โดนคำสาปอะไรทั้งสิ้น เอออย่าไปติดคำสาปเนอะ <coughs> ให้ตั้งจิตตั้งใจไว้แม่โสมาที่ท่านถูกท่านสร้างจากศิวมหาเทพคือผู้สร้างและผู้ทำลายการทำลายนั้นน่ะ ไม่ใช่ไร้เหตุผลครับ การสาปนั้นน่ะคือการสาปเฉพาะผู้ที่มันเป็น
ค่ะ
เอ่อผู้คนที่เขาเรียกว่าคนบาป พระศิวะเป็นเทพระดับสูงท่านไม่ได้ใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรที่จะทำลายคนง่ายๆนะ
ค่ะ
แม่โสมาก็เหมือนกันสา
ค่ะ
ธุสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะอิสวาสุสุสวาอิสวาหายะสาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ